พอแต่หน่อไม้ดองเริ่มจืด ยายก็สิปรุง ใส่น้ำตาล ประมาณ 2 ช้อนชานี่ละ ใส่ซอสฝาเขียวเข้าไปนิดนึง บ่ใส่หลายดอก เพราะว่าความนัวอยู่ในหน่อไม้ดองมีแล้ว ใส่ผงชูรส ใส่ส่ำนี้ ยายก็สิแกงพอเป็นน้ำขลุกขลิกนี่ล่ะ ก็สิเอาหัวกะทิ หัวหางกะทิหยอดจักหน่อย ให้ใส่อย่างละนิดละหน่อยพี่น้อง ต้องให้หน่อไม้เพิ่นจืดๆ เติมหางกะทิ หัวกะทิเข้าไป ใส่เบิดเลยพี่น้องจ้า เขย่าคือเป็นฟองนี่ ยายเขย่าขวด เพิ่นก็เลยเป็นฟอง เพราะว่าเฮาก็เปิดได้มื้อสองมื้อเด้ เขย่าขวดซื่อๆ เลยเป็นฟอง ยายก็ย้านเสียกะทิก็ได้ เขย่าขวดใส่น้ำอุ่น จืดจางบ่ ซิมก่อน เอา ใส่รสดีจักหน่อยก่อน อันอื่นพอแล้ว ปรุงตามใจชอบเจ้าของเลยพี่น้อง ปล่อยให้เดือดจักคราวก่อน ใส่น้ำปลาลืมจักหน่อย ไฟก็อยากอ่อนลงพอดีแล้ว ซิมอีกครั้ง ก็ยังสีจืดๆ จักหน่อย โอ้ หน่อไม้เฮ็ดบ่พออาทิตย์คือเปรี้ยวไวแท้วะ ขนาดล้างออกว่าซั่นเลย ใบโหระพาลงไป ตัดมาเท่าไหร่ เท่าไหร่ก็ใส่หมดเลย ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ดอง ใส่หมู แกงเผ็ดหน่อไม้ดอง พี่น้อง เรียบร้อยเลย แซ่บแล้ว พร้อมเสิร์ฟจ้า